สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดทัศนคติ ก้อง ห้วยไร่กับอาชีพนักแสดงที่ไม่แปลกใจใครๆก็รักโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับ ก้อง ห้วยไร่ นักร้องนักแสดงมากฝีมือเราจะเห็นว่าหนุ่มก้องนั้นมีผลงานมากมายให้แฟนคลับได้ติดตามกันไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนก็มีแต่คนรักคนติดตามคนซัพพอร์ตแน่นทุกงานโดยวันนี้เราจะพาทุกคนไปอ่านทัศนคติของเขาที่โพสต์เฟซบุ๊ก ก้อง ห้วยไร่ อีหลีนี่ล่ะมีใจความว่าย่างเข้าปีที่ 9 บนอาชีพที่ตัวเองไม่ได้เลือกแต่เสือกทำได้ดีและหารายได้ได้เยอะเป็นคนที่ชอบดื่มนะครับแต่ก็ไม่อยากชวนใครๆมาดื่มเหมือนเราเลยไม่รับงานพรีเซนเตอร์ที่เกี่ยวกับของมึนเมาเด็ดขาดอาชีพที่ผมกำลังพูดอยู่นี่คือนักแสดงแสดงดนตรีแสดงหนังแสดงละครแสดงแม่งทุกอย่างละแต่หลังจากจบการแสดงผมก็กลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปแล้วก็แยกแยะได้ว่าอันไหนแสดงอันไหนในชีวิตจริงชอบก็เสพไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วกันหรือถ้าอดไม่ได้จริงๆก็สบถออกมาเลยเพราะอาชีพของเราเลือกไม่ได้หรอกว่าจะฟังคำชมอย่างเดียวไม่ต้องห่วงเราเราไม่ฟ้องใครเด็ดขาดตามสบายเลยฝันดีวัยรุ่นซึ่งชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมทัศนคติดีๆไม่แปลกใจเลยทำไมใครๆก็รักเขาขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ